แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 4 กันยายน 2566 มาอัปเดตข่าวดีที่ทุกคนรอคอยกันนะคะ นั่นก็คือเงินดิจิทัล 10,000 บาท นายกรัฐมนตรียันเงินดิจิทัล 10,000 บาท จ่ายรวดเดียวจบไม่กระทบงบปี 2567 นายกรัฐมนตรียันเงินดิจิทัล 10,000 บาท จ่ายรวดเดียวจบไม่กระทบงบปี 2567 ก่อนไปรับชมรายละเอียดกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ 4 กันยายน 2566 นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง กล่าวถึงแผนงานสำคัญที่จะเริ่มดำเนินการภายในอาทิตย์นี้ว่ามีแผนดำเนินงานทุกวันอย่างเช่นในวันนี้ 4 กันยายนนะคะ ก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท รวมทั้งขั้นตอนในการทำงานและการนัดเจรจาหารือกับหลายภาคส่วน โดยเที่ยงวันนี้จะมีการนัดทานข้าวเที่ยงหารือกับว่าที่รัฐมนตรีพรรคเพื่อไทย 16 ท่าน ในเรื่องนโยบายการทำงาน เพราะมีหลายคนที่ได้พบและพูดคุยกันเพียงผิวเผินเท่านั้น ซึ่งการพูดคุยกันในวันนี้จะพูดคุยถึงวิธีการทำงาน และความคาดหวังที่จะเกิดขึ้นในรัฐบาลนี้ส่วนการหารือกับผู้บัญชาการเหล่าทัพเมื่อวานนี้นะคะ 3 กันยายน ร่วมกับนายสุทินคลังแสง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็จะเน้นเรื่องการรับฟังความคิดเห็นของผู้บัญชาการเหล่าทัพ ซึ่งเมื่อวานนี้ขาดว่าที่ผู้บัญชาการทหารอากาศที่ติดภารกิจอยู่ต่างประเทศ แต่ก่อนหน้านี้มีการพูดคุยกันไปบ้างแล้ว ซึ่งเรื่องที่พูดคุยเน้นการลดช่องว่างระหว่างทหารกับประชาชน และยังติดตามความคืบหน้าของกองทัพที่ผ่านมาว่าดำเนินการอะไรไปบ้างแล้ว ส่วนเรื่องนโยบายของพรรคเพื่อไทยที่เปลี่ยนนโยบายจากเกณฑ์ทหารเป็นแบบสมัครใจ ผู้บัญชาการเหล่าทัพมีความเห็นอย่างไรบ้างนั้นนายเศรษฐาเปิดเผยว่าเรื่องนี้ขอให้เป็นการแถลงร่วมกันของผู้นำเหล่าทัพ ซึ่งตอนนี้ขอให้เข้าบริหารราชการแผ่นดินก่อน โดยเมื่อวานเป็นการพูดคุยกันเบื้องต้น และรอให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้เข้าพูดคุยกับผู้บัญชาการเหล่าทัพอย่างเป็นทางการก่อน ส่วนเรื่องงบประมาณของกองทัพยังไม่ได้พูดคุยถึงขั้นนั้นเป็นเพียงการพูดคุย การรับฟังความเห็นกัน ตัวเองในฐานะที่เข้ามารับตำแหน่งตรงนี้ต้องยอมรับว่ายังใหม่ จึงต้องเข้าไปฟังผู้บัญชาการเหล่าทัพมีแนวความคิดและการทำงานอย่างไรบ้าง ที่นอกเหนือจากเรื่องความมั่นคงปลอดภัยภายในประเทศ อย่างหน่วยงานกอรมน ตัวเองก็ยังไม่ทราบว่ามีกรอบการทำงานว่าทำหน้าที่อะไรบ้าง ก็ต้องไปรับฟังจากทุกท่าน ซึ่งยังต้องพูดคุยถึงขอบเขตการทำงานของกองทัพ จึงจำเป็นต้องขอความอนุเคราะห์จากผบ.เหล่าทัพทุกท่าน อย่างพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดี ผู้บัญชาการทหารสูงสุดที่จะร่วมเดินทางไปร่วมประชุมสหประชาชาติที่สหรัฐอเมริกา ในวันที่ 18 กันยายนนี้ด้วย ส่วนเรื่องการปรับการประชาสัมพันธ์ระหว่างกองทัพกับประชาชน นายเศรษฐากล่าวว่าก่อนหน้านี้ยังไม่ได้ติดขัด แต่มีหลายอย่างที่กองทัพประชาสัมพันธ์ไม่ทั่วถึง โดยเฉพาะโครงการดีๆเพื่อประชาชนหลายเรื่อง ประชาชนอาจจะรับรู้ไม่ทั่วถึง รวมถึงปัญหาที่เกิดขึ้นในอดีต ที่อาจไม่ได้มีการชี้แจงอย่างตรงไปตรงมาและแพร่หลาย เรื่องนี้จึงต้องนำเข้ามาช่วยดูแลปรับปรุงให้ดีขึ้น ซึ่งต้องยอมรับว่าบางอย่างที่กองทัพทำสิ่งดีๆ แต่ไม่ได้ถูกประชาสัมพันธ์อย่างทั่วถึงจึงเป็นเรื่องที่น่าเสียดาย ตนเองจึงอยากให้ความเป็นธรรมกับกองทัพ เพราะหากเปลี่ยนเรื่องการประชาสัมพันธ์ให้ดีขึ้น ประชาชนก็จะได้รับทราบ ขณะเดียวกันเรื่องผู้ทรงคุณวุฒิของกองทัพที่มีประสบการณ์การทำงาน จะมีการดึงเข้ามาช่วยงานด้วยหรือไม่นั้นนายเศรษฐาชี้แจงว่า ยังไม่มีการพูดคุยในเรื่องนี้ ซึ่งจะต้องมีการประชุมกันอย่างเป็นกิจลักษณะพร้อมย้ำว่า เมื่อวานเป็นเพียงการฟังความคิดเห็นเท่านั้น ส่วนงบประมาณจัดซื้อเรือดำน้ำของกองทัพเรือ ที่รัฐบาลก่อนชะลอนั้นยังไม่ได้พูดคุยกันกับกองทัพเรือ นายกรัฐมนตรีกล่าวถึงงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2567 ที่อาจจะต้องใช้กรอบงบประมาณจากปี 2566 โดยยืนยันว่า ไม่มีปัญหาในการดำเนินนโยบายของรัฐบาลแต่ยอมรับว่า อาจจะล่าช้า พร้อมทั้งจะนำเรื่องนี้ไปพูดคุยกับรัฐมนตรีของพรรควันนี้ด้วย ยืนยันจะไม่กระทบกับนโยบายกระเป๋าเงินดิจิทัล 10,000 บาท และจะจ่ายแบบครั้งเดียวไม่มีแบ่งจ่ายตามที่นักวิชาการวิพากษ์วิจารณ์ ขณะนี้เดินสายพูดคุยรับฟังกับฝ่ายที่เกี่ยวข้อง เพื่อจะทำโครงการเตรียมแถลงต่อรัฐสภา ซึ่งขณะนี้นโยบายเสร็จสิ้นและส่งพิมพ์แล้ว จากนี้จะหารือกับพรรคร่วมรัฐบาลอีกครั้งนายเศรษฐาชี้แจงถึงกระแสวิพากษ์วิจารณ์ภาพที่ปรากฏในสื่อโซเชียล ที่โยนปากกาขณะรับฟังเสียงสะท้อนจากกลุ่มวินจักรยานยนต์รับจ้าง เมื่อวันเสาร์ที่ 2 กันยายนที่ผ่านมาว่า ขอโทษหากภาพที่ออกมาจะบ่งบอกถึงความไม่พอใจ แต่ส่วนตัวไม่ได้คิดอะไร เนื่องจากกลุ่มวินจักรยานยนต์สะท้อนปัญหาหลายประเด็น ตนเองก็อยากจะจดประเด็นว่ามีปัญหาอะไรพร้อมยืนยันว่าไม่ได้ขว้างปากกา แค่ปล่อยลงบนโต๊ะ ก็เข้าใจว่าตนเองเป็นบุคคลสาธารณะแล้ว การจะทำอะไรหลังจากนี้ต้องระมัดระวังเพราะภาพที่ออกไป ไม่ได้สะท้อนความรู้สึกของตัวเรา แต่คนที่ดูอยู่อาจเข้าใจผิดพร้อมกราบขอโทษ และจะพยายามระมัดระวังตัวมากขึ้น โดยนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าเที่ยงวันนี้ 4 กันยายนได้นัดทานข้าวกับรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทย ซึ่งเป็นการพบปะพูดคุยกันปกติไม่มีอะไรพิเศษ เพียงแต่ต้องการพบปะพูดคุย จะได้รู้จักเข้าใจถึงสไตล์กันมากขึ้น เนื่องจากตนเองนั้นมาจากภาคธุรกิจ อาจจะมีความไม่เข้าใจเพียงพอในการทำงานกับภาคการเมืองและสส ส่วนในวันพรุ่งนี้ 5 กันยายนจะเดินทางเข้าทำเนียบรัฐบาลในช่วงเช้า ซึ่งตามกำหนดจะถึงทำเนียบประมาณ 10:30 น.อัปเดตข่าวดีนายกรัฐมนตรียืนยันเงินดิจิทัล 10,000 บาท จ่ายรวดเดียวไม่กระทบงบปี 2567